ลุ้นจนเกร็งจะเป็นยังไงเมื่อชมพู่อารยาส่งน้องพายุไปเรียนตีปิงปอง เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของซุปตาตัวแม่อย่างสาวชมพู่อารยากับสามีนักธุรกิจหมื่นล้านน็อตวิศรุตหลังจากที่ได้วิวาใช้ชีวิตคู่กันมาตอนนี้ก็มีโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องสายฟ้าน้องพายุที่กำลังอยู่ในวัยที่น่ารักแถมยังมีน้องสาวคนเล็กอย่างน้องแอบิเกลมาเพิ่มความสนุกเพิ่มสีสันให้กับครอบครัวไปอีกโดยล่าสุดในอินสตาแกรมของแม่ชมได้โพสต์คลิปน้องพายุในขณะที่เจ้าตัวนั้นกำลังเรียนตีปิงปองด้วยสีหน้าที่จริงจังหลังจากที่โพสต์นี้เผยแพร่ออกไปแล้วนั้นต่างมีคนเข้ามาชื่นชมและแซวพี่พายุกันมากมายลุ้นจนเกรงปีกจมูกไปหมดแล้วคอยุยังโอเคอยู่ไหม
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ